สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้มาฮอดมาถึงนะคะ บ้านของคุณพ่อเชียงนะคะ เจ๊ตังได้ยินข่าวว่าพ่อนี่ส่วนมากนะคะ จะได้ตัวเลขนะคะ จากผีมาบอกนะคะ งวดนี้นะคะแอดเดินทางมาอยู่บ้านคุณพ่อนะคะ จะไปถามคุณพ่อดูนะคะ ว่างวดนี้ฝันหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เคยโชคเคยหมานนะคะ ได้สองงวดติดนะคะ ไปเบิ่งก่อนนะคะ ว่างวดนี้คุณพ่อจะได้ตัวใดนะคะ นี่ได้อพี่น้องหน้าบ้านคุณพ่อนะคะ
บ้านเนี่ยเขาไปเอาไหนบอกข้าวนะ
อาจารย์เชียงศิริวุฒินะคะ คุณพ่อนะคะจะเป็นโหราศาสตร์ไทยยุคใหม่ แม่นยำนะคะ ดูดวงชะตาราศีนะคะ
เรื่องจริงเนี่ย
ไปพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ
ก็เรายังเลย
มาจังไหนก่อน
ฝันว่าพออยู่โกว่า
ค่ะ
ไปหอดน้ำเหล้าว่าพออยู่ทุ่งทองคำผู้ลุงทองคำผู้ลุงเฮาผู้เล่าตายอยู่เทิงแก้วไปโกคนเทิงแก้ว ตายแล้วไปน้ำเหล้าแล้วเหล้าเอาข้าวให้เอาไปปลูกเด้อว่าซั่นเอ้ามันคือกูฝันนะว่านเด้อเมียแล้วว่าไปปลูกเนี่ยไม่ได้เจ้ามะพร้าวมันเป็นสองหยอดเด้อว่าซั่น
ทีมงานมา
รู้มักตัวใดล่ะ
มาเลยมาเลยพี่น้อง
เอาแล้วแต่พ่อป้านั่นล่ะผมบอก
เฮานั่นว่าแม่นเด็กตัวเก่าเฮาว่ามัน61หรือ60นี่แหละเกี่ยว
แตะกอนนะพ่อแตะกอนส่วนมากผู้ใดมาบอกพ่อครับที่ได้โชคได้ลาภ
โอ้ย ฝันเฮาก็บ่จักเด้อของฝันเด้อก็เข้าใจตัวของแนวเนี่ยมันจะฝันเนี่ยตัวนี่
ครับนึกว่าเป็นที่ว่าเป็นหลานไปตกน้ำ
โอ้ยบักลูกจันเหมือมันก็บ่ออกอีกส่วนมันออก15เนาะมันอายุ14ปี
สองงวดซ้อนเท่านั้น
เออ
นิดหน่อยครับ
สองงวด
เป็นหยัง
ครับ
บ่มั่งหันเอ้าบักนี่เกี่ยวมันอีกด้วยแต่ว่าเที่ยวเฮาคือแต่ว่าเฮาคือมักไอ้เที่ยว961นี่ล่ะคือ
เอา
เอาพ่อ
3 2 1
เก้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเสี่ยง
สวัสดีครับพ่อเสียงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อเชียงนะคะ
ออกข้างนอกหน่อยเนาะ
ครับผมเน็บนั่นละครับคุณพ่อเออจึงกึ่งเลยเหรอครับ
จึงกึ่งเลย
พระเอกหมอลำตัวครับเจตังครับ
เนาะ
สวัสดีสวัสดีอีกครั้ง
พระเอกหมอลำเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เมื่อยหลาย
สวัสดี
ค่ะพ่อ
จ้าสวัสดีสวัสดี
ฝันกับแม่น
เป็นหมอดูพร้อมได้เนาะอีพ่อเนาะ
งวดนี้ต้องสู้ลูกพ่อให้ FC เพิ่งได้เลยเจตังเพิ่นมา
โอ้ย
อุ้ยก็อยากฟังอยู่เด้อพ่อ
เอาตัวไหนล่ะ
เอาม่วนๆเด้อพ่อเด้อ
แล้วแต่ครับ เอาความฝันก่อนถึงสิฟังลำก่อนครับนี่
เอา
ฟังลำ
ฝันก่อนนะยัง
เอาเกินๆจังหน่อย
เกินเกินพ่อเกินจักหน่อยก่อน
เอาความฝันก่อนจะจบท้ายก่อนล่ำจังสี่บ่
เอาความฝันก่อนก็ได้ครับ
เอาความฝัน
เอาความฝันก่อนเอาได้จบท้ายเอา
จังตบท้าย
เออ
พอไปว่าเอาความฝันก่อน
ฝันว่าจังใดเนาะบาดนี้
ความฝันคืนนี้
ค่ะ
ม่วนเรียบร้อยเนาะเนาะ
ครับ
ฝันคืนนี่ มีเฒ่าหนึ่งแล้วตาย ตายมา 2 มื้อนี่ละ ไปเบิ่งบ้านแล้วขึ้นอืดอะ
โอ้ ขึ้นอืดเลย
เรื่องจริงเด้นี่
ครับ
นี่อยู่ซอยจรวยศรีนี่ โน่นนี่
ตกน้ำตาย
บ่ได้ตกน้ำตาย แล้วนอนตายซื่อเฒ่านี่ ลาวกลับไปกลับมาย่างอยู่เลาะนี่ ลาวตาย
วิญญาณลาวล่ะนะ
เออ โอ้ ฝันมาแล้วมาบอก
โอ้ย พ่อ มันบ่ติดไมค์ เปิดไมค์แน่นั่น ห่วย เปิดกดกลางๆ นี่
กดปุ่มกลาง
เออ กดแฮง
กดค้างไว้
โอ้ แสดงว่าพ่อ
เสียงเราดังอยู่หรอกครับเสียง
เมื่อกี้นี่
โอ้ย ติดแล้วบัดนี้
อ๋อ ติดแล้ว ดังอยู่แต่บ่เข้าเด้ คันเสียบไมค์
บ่เลือกไมค์บ่เลือก เอาเลย
อันนี้เลย เอาเลยพ่อ เอาเลย บ่เป็นหยังครับ
ฝันมาแล้วมาบอก ก็มาฝันเกี่ยวพ่อใหญ่โก ฝันเห็นแต่คนตาย
ค่ะ
มื้อคืนนี่นะ ฝัน
ครับ
บาดมื้อวานนี่ไปเฮือนลาว ไปเฮือนลาว อันเมียลาวเอาบักพร้าวให้หน่วยหนึ่ง บักพร้าวนั่นมันเป็นสองหน่อ
สองหน่อ
บักพร้าว เดี๋ยวแต่สิคิดเด้อ
ครับ
บักพร้าวนั้นมันมีสองหน่อแตกออก บักพร้าวหอม
หน่วยเดียว
เออ หน่วยเดียวมีสองหน่อ สองหน่อบาดมาย้อนกลางคืนมาเมื่อคืนนี่ ฝันว่าลาวผัวลาวตายหลายปีแล้วล่ะ ฝันว่าลาวทั้งมาบอก
เอาพร้าวมาให้เอฟซี
เออ
เอาบักพร้าวมาโชว์ดู มันเป็นจังไดบักพร้าว
นำมา
นั่นน่ะ เดี๋ยวพร้าวมาเบิ่ง แล้วเมียเอาให้ ผัวนำมาบอก ไอ้ผัวนำมาบอก แต่ว่าผัวนั่นตายแล้ว
อ๋อ ผัวตายแล้ว
โอ้ สองหน่อแบบนี้บ่ครับ
นี่ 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 นี่
แตกขึ้นมาแล้ว
เออ พี่น้องเบิ่ง
มันมีสองหน่อเลย
อ๋อ
บักพร้าว เดี๋ยวแต่สิคิด
ตามจริงมันจะขึ้นต้นเดียวเนาะพ่อเนาะ มันจะ
แม่น มันจะมีออกสอง
อันนี้ขึ้นสองต้น
เมียลาวให้ ผัวเมียลาวบ่ทันตายดอก แต่ว่าผัวลาวมาบอก ผัวลาวตายมา 3-4 ปีแล้ว มาบอกว่าเอาบักพร้าวให้เจ้าไปปลูกเด้อว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าลาวตายแล้วผู้ลาวให้
เอามา
นี่ล่ะ
เอาบักพร้าวไปปลูกเด้อ
นี่เอาบักพร้าวไปปลูกเด้อว่าซั่น
บักพร้าวแปลกพี่น้อง
บักพร้าวแฝด แต่ว่าพ่อใหญ่ฝันคืนนี่ฝัน แต่ว่าฝันเห็นลาวยามใดมัน
ออกเลยบ่คะเลขนี่
เลขมันออกแต่ 60 หรือ 61 นี่ล่ะ
คันฝันเห็นลาวนี่
แม่นแม่น พ่อใหญ่คิดมัก 61 60 นี่เลย
ค่ะ
สองตัวนี่ล่ะ
60 กับ
นอกจาก 61 เลข 1 เลข 0 ก็เป็นตัวเดียวกันก็ได้
ค่ะพ่อ
คันแม่นเลขสองตัวหรือไอ้สามตัวก็สิใส่ 906 961 ไปสิเด้อ
906
906
หรือ 961 แม่น หรือสิเอา 61 มาเป็นเลขล่างก็ได้ 960 ใส่เทิงก็ได้
อ๋อ
ตัวสามตัว
960 อยู่บน แต่ว่า 61 นี่เป็นเลขล่าง
คิดว่าจั่งซั่น ตามที่เคยฝันนะ ฝันแล้วจนฝันแล้วก็ฝันแล้วพ่อใหญ่ก็เลยลุกประมาณมาเบิ่งนาฬิกา เอ้า มันตี ตี 4 20 กว่านาทีแล้ว
ค่ะพ่อ
เจ้าของก็เลยนอนลุกหากินกาแฟนั่งเลยคุยกับไปแม่บ้าน ปรากฏฝันเนี่ย ไปเอาบักพร้าวมาเอานำเมีย เมียเราให้ เมื่อคืนบัดมานอนบัดฝันว่าผัวเราบอก
ผัวนำ
บอกแล้วฝันเห็นเราว่า นี่ล่ะเกี่ยวแก่กับเด็กแล้วว่าคันฝันเห็นข่อยนั่น ซื้อรถเด้อแล้วว่า 61 หรือ 60
ลาวมักเลขอยู่บ่คุณพ่อ
ลาวก็มักอยู่ ลาวก็ถืกเรื่อยอยู่ได้ ลาวมักเลขอยู่
เพิ่นมักโชคคือกันแม่นบ่
แม่นแม่น ลาวก็มักเลข
แต่ว่าฝันเห็นลาวนี่พ่อเคยฝันเห็นลาวน่ะเลข
ฝันเห็นลาวมันเคยออก 60 หรือ 61 อยู่นี่ล่ะ ใกล้ๆ
บ่ค่ะ ค่ะพ่อ
เดี๋ยวได้พิจารณาเอา
แสดงว่างวดนี้พ่อมั่นใจเด้นี่เนาะ
แม่นก็มวยมั่นใจนะเว้ย
มั่นใจตัวใด
มั่นใจว่า มั่นใจว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ได้ สิไปซื้อไปจักใบสองใบอยู่ นี่ล่ะ
สิไปซื้อตัวใดพ่อ
นะ
สิไปซื้อตัวใดลอตเตอรี่
สิซื้อ 906 นี่แหละ กับไอ้ 61 นี่ล่ะ 6116 นี่ล่ะ
906 กับ 61
นี่ล่ะ เนาะ สิซื้อด้วยนะ
ค่ะ
เอาเสียงเพลงนะครับคุณพ่อ
วะ
เสียงเพลงเบิ่งจบแล้วว่าความฝันครับ
ก็สิเท่านี้แหละ มันฝันเท่านั้น ฝันตัวมันเป็นเลขเป็นหวยก็สิเท่านี้แหละ
ฝันในจักคืนนะพ่อ
ว่าฝันเมื่อคืนนี่
ฝันใหม่ๆ
แต่ว่านี่ก็ฝันซื่อๆ แต่ว่ามาฝันเป็นเลขคือเมื่อคืนนี่คือสิ มันเกี่ยวกับเลขอยู่คืน ส่วนว่าพวกเอฟซีเพิ่นบ่มาเฮ็ดว่าก็นี่พอดีมาเลย
คือฝันดีแท้ว่าติ
แต่ว่าฝันมันคือเหมาะตายแล้วว่าซั่น เว้ากันอยู่ได้
อีพ่อปานนั่งย่านบอกซุมหนูมาแต่กาฬสินธุ์พุ้นเนาะ
แม่น
ครับ
นี่ล่ะฝันนี่จังซี่แหละ
960
แม่น
ถ้าจะซื้อสามตัว
แม่น
61 นี่สิเอาลงล่างก็ได้
แม่นแม่น สิเอาสิได้ เดี๋ยวได้สิคิดเอาเด้อ 960
ค่ะ
มั่นใจตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น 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 แม่น
อ่ะครับ
เอาโลด
เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้อง
เอาพิณมาแล้ว เอาพิณมาแล้ว
ตัวเลขเนาะครับผมเนาะ
โอ้ย ผู้ใดอยากฟังเพลง ฟังลำพี่น้อง
แล้วหมู่ว่าอยากให้ต้องการเว้ย
โอ้ย ต้องการเด้
เจ้ามัดมึงนี่ดิ นั่งเดี๋ยวเว้ยเฮา
เอานั่งก็ได้พ่อ
ต้องสู้เนี่ย
มองนี่ละ
แม่นแม่น
เอฟซีเบิ่งมาครับเนาะ กดไลค์กดแชร์
บ่ได้ฟังโดนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อเชียงนะคะ
พ่อเชียง
เป็นทั้งหมอดู เป็นทั้งหมอลำ
ครับผม
จากใจจริงยังฝังแน่น หากคนเป็นคือขุนแผน แสนสถานสิอมอาน นะเมตตามหานิยมเด้อทุกด้านสิมีไว้ ถ้าใส่สาว บ่ต้องทนเด้อปวดร้าวเป็นผู้บ่าวอยู่ส้มโสม อมมหาละรวยเอาให้หญิงงุ้มงวยโดดแล่นนำเลือตำตอง โดดแล่นนำเลือตำตอง แน่น้องตองน้องสาวข้างนำ คำนางคนใจเปียมาเสียแฟนแสนห่วง คนใจเปียมาเสียแฟนแสนห่วง มาตั๋วหลอกอ้ายหลายครั้ง นางจึงคือลังฟ้าสารนอเมือดครึม เมือดครึมคือเมฆหมอกบดบังกะทั้งมาทั้งหัวใจบ่แข็งใสน้ออ้าย ลูกผู้ชายก็ว่าใจแข็งกะหัวใจทำมาอ่อนมาอ่อนมาอ่อน คือจังไก่ถูกทอดอ่อนแก่คอ ละหนอรักของคนจน นี่ละหนอรักของคนจน สาวหน้ามนจะไปสนคนรวย หากไม่รวยละคนสวยไม่มอง ท้องเต็มทางละมีแต่ทางความฟังผู้สาวนำหมดบ้านตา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  หากผู้ข้าเราเป็นลังขุนแผน หากผู้ข้าเราเป็นลังขุนแผน แต่ที่ดีใจหลายละฝ่ายมนต์ขุนป้อง ทางนำคำนางมองสาวให้มาลงไหลใจอ่อนในสาวติดต้นตอนนำคนสู่คนเทน ไล่พ้นความทุกข์ทุกข์ใจเทน ไล่พ้นความทุกข์ทุกข์ใจได้สาวผู้ใดมาร่วมที่ปวงนำทางอ้าย เป็นไปได้คือขุนแผนแสนตา เป็นไปได้คือขุนแผนแสนตา บ่ต้องมานั่งคุ้มว่าฮักเขา เอาปากเป่าละลมเป่าสามหน เอาปากเป่าละลมเป่าสามหน เอาให้ตูนเนียนนำแดนซ้ำผ่านมา นะเมตตานิมหาราชรวยสาว ผู้มวยรวยลิ้นติดดัง อาอังเงินทางเป็นตา สามยกมากาลิยาดาวทองทั้ง วันทองให้ของหัวใจนาง เรื่องคุณสร้างไปหลงทางคือว่าหันหัวผู้กาว่าเขา นี่ละเจ้าใจบ่มีมนต์ จนบ่มีขุนแผนหนัก จนบ่มีไร จนมองไหมในหัวใจสุดคม เลยเขาตัวหลอกผมผมแผ่นแผ่นหนา หากผู้ข้าเราเป็นดังขุนแผน หากผู้ข้าเราเป็นดังขุนแผน เอาให้แฟนแลลงมองสองน้ำทางหน้า สองน้ำและทางหน้า
สุดยอดเลยครับ
สวด สวดนะครับ
โอ้ย ขอบคุณอีกแล้วครับ พ่อเซียงครับ
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภ
สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ได้ทั้งฟังลำนะคะ แล้วก็ทั้งความฝันของคุณพ่อเชียงนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ เป็นกำลังใจให้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ย้ำเป็นเพียงแนวทาง ขอให้ FC ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ